ประเทศไทยจำกัดนะครับ ท่านผอคนที่สองนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติและ พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางธกสนะครับที่ ท่านได้เล็งเห็นความสำคัญของในเรื่องกระบวนการสหกรณ์นะครับท่านได้จัด สถานที่ให้กับร้านสหกรณ์แห่งนี้ ได้จำหน่ายสินค้าให้กับพนักงานของธกสนะครับซึ่ง ดูแล้วเป็นร้านที่กว้างขวางมากและพื้นที่ใช้สอยเยอะมากนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทางประธาน ร้านสหกรณ์ธกสจำกัดนะครับที่ท่านได้เข้าร่วมโครงการสำหรับโครงการ ซุปเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์นะครับซึ่งโครงการนี้ก็ ผมนำเรียนว่าก็เป็นนโยบายของรัฐมนตรีช่วยมนัญญาไทยเศรษฐ์นะครับที่ ท่านได้เข้ามารับตำแหน่งนะครับท่านก็อยากเห็น ให้มีสหกรณ์ต่างๆได้เข้ามาเปิดหน้าร้านนะครับเพื่อได้นำสินค้า ของพี่น้องเกษตรกรและพี่น้องสมาชิกสหกรณ์มาจำหน่าย ในสหกรณ์นะครับ สำหรับในธกสเองนะผมเชื่อว่าสินค้าของ สินค้าที่มาป้อนร้าน สหกรณ์ธกสนะมีมาจาก หลากหลายมากนะครับ อันที่หนึ่งก็คือตัวสหกรณ์การเกษตรที่เป็นลูกค้าธกสเองอันก็มีสินค้าที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก ข้าวสารพวกเนื้อสัตว์พวกสินค้าทะเลอาหารแปรรูปต่างๆนะครับ ส่วนที่สองนะครับก็คือลูกค้าธกสที่ทางธกสพยายามไปพัฒนาเป็นรายบุคคลเป็นพวก smart farmer อย่าง smart farmer อันนี้ถือว่าสุดยอดมากนะครับแต่ละรายที่ผมไปดูงาน ผมลืมบอกไปว่าผมก็เป็นกรรมการธกสที่นี่นะครับ <laughs> นะครับเคยไปดูงานกับท่านผู้จัดการนะ รู้สึกว่าโอ้โหสินค้าสินค้าที่ดีทั้งนั้นนะครับผมคิดว่าช่องทางนี้จะเป็นช่องทางในการที่นำสินค้าของลูกค้าธกสทั้งฝั่งที่เป็นสหกรณ์ กับฝั่งที่เป็นตัวบุคคลเนี่ยเข้ามาประชาสัมพันธ์ ให้กับ ผู้บริโภคในเมืองได้รับรู้ได้ซื้อหาไปใช้นะครับ อันนี้ก็ ในตัวของซุปเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์นะครับวันนี้ก็มีสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมด เก้าสิบสี่ แห่งนะครับในร้านสหกรณ์ธกสก็เป็นหนึ่งใน เก้าสิบสี่ แห่งซึ่ง ปัจจุบันก็จะมีในสหกรณ์ภาคการเกษตรเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ในร้านสหกรณ์นะครับถามว่าวันนี้ร้านสหกรณ์ที่เราอยากเห็นเกิดมากนะครับเพราะว่า ร้านสหกรณ์ส่วนใหญ่แล้ววันนี้จะอยู่ไม่ได้ ในกระแส ในกระแสทุกวันนี้อยู่ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าหาก วันนี้เทรนด์ของของของผู้บริโภคเนี่ยหันกลับไป ต้องได้รับสินค้าบริโภคโดยตรงจากเกษตรกร นะครับผมเชื่อว่าตรงนี้เป็นจุดแข็งของเราเลยนะครับว่าเราจะสามารถป้อนสินค้าจากสหกรณ์จากผู้ผลิตโดยตรงมาที่ร้านสหกรณ์ของเรานะครับโดยที่ไม่ต้องผ่านพ่อไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางอะไรนะครับก็จากผู้ผลิตจนมาถึงร้านสหกรณ์นะครับอันนี้ก็จะเป็นผมว่าน่าจะเป็นจุดแข็งจุดหนึ่ง ที่จะที่จะให้ผู้บริโภคได้เข้าถึงเรื่องตัวคุณภาพสินค้าได้อย่างดีแล้วก็ราคาที่ยุติธรรมพอสมควรนะครับก็ ในโอกาสนี้นะครับต้องขอขอบคุณทางท่านผู้จัดการธกสอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ท่านให้การสนับสนุนทาง ร้านสหกรณ์นะครับแล้วก็ขอบคุณ ทางประธาน ร้านสหกรณ์นะครับแล้วก็ขอบคุณทางกรรมการทุกท่านที่ได้ขับเคลื่อนเรื่องนี้ขึ้นมานะครับขอบคุณทางผู้แทนชุมนุมสหกรณ์ทั้งสามแห่งนะครับที่จะมา เอ็ม โอ ยู ในการป้อนสินค้าเข้ามาให้กับทางร้านธกสแห่งนี้นะครับก็ในโอกาสนี้ผมก็ต้องขอเปิด ร้าน สหกรณ์เอ้ยซุปเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ที่ร้านสหกรณ์ธกสในแห่งนี้ณบัดนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ